หยุดทักหาคนสามแบบนี้ค่ะ เขาไม่ใช่คู่ของคุณ และที่สำคัญคือยิ่งคุณตามคุณจะยิ่งเหนื่อย ดังนั้นหยุดวิ่งตามคนสามแบบนี้ได้แล้วเนาะ แบบที่หนึ่งค่ะ คนที่ชัดเจนกับทุกคน ยกเว้นแค่คุณคนเดียว อืม เขาอะประเภทนี้เนาะ เขาจะรู้ว่าเขาต้องการอะไร แล้วเขาก็ชัดเจนกับคนอื่นไปหมดเลย ยกเว้นแค่คุณค่ะ เขาไม่สามารถที่จะให้คำตอบที่ชัดเจนกับคุณได้ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะถามว่าตกลงเราเป็นอะไร คบกันแบบไหน เขาไม่สามารถที่จะให้คำตอบกับคุณได้ คนลักษณะแบบนี้เขากำลังเลือก กำลังมอง กำลังหา ดังนั้นนะคะ เราเองก็อาจจะเป็นคนที่ตกอยู่ในตัวเลือกกับเขาเหมือนกัน ดังนั้นให้คุณคิดให้ดีว่าคุณจะโอเคไหม แค่นั้นเองเนาะ ข้อที่สองคือคนที่ชอบหายไปบ่อยๆค่ะ คนลักษณะแบบนี้นะคะ เขาไม่ค่อยจริงจังกับคุณหรอก แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่เขารู้สึกว่าเขาจริงจัง เขาจะมีความกระตือรือร้น อยากจะคุย อยากจะทัก อยากจะแชททุกวัน แต่บังเอิญว่าคนที่เขาไม่ได้จริงจังหรือไม่ได้คิดอะไร พูดง่ายๆว่ามันไม่ได้รู้สึกอะ มันไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบหนุ่มสาว เหมือนแฟน เหมือนคู่รักเนี่ย มันไม่ได้รู้สึกแบบนี้ มันรู้สึกแบบทั่วไปอะ เออ ถ้าทั่วไปเฉยๆ ไม่ต้องทักก็ได้ปะ หายก็ได้ใช่ไหม แต่ถ้ารู้สึกพิเศษอะ ทำไมคนคนนั้นต้องหาย คุณต้องดูให้ดีนะคะ โอเคไหม ข้อที่สามคือเขาให้ความรู้สึกว่า คุณน่ะไม่ได้สำคัญ แล้วตัวเองของคุณตัวของคุณก็รู้สึกว่าคุณกำลังแย่งความสำคัญเรื่องเวลาระหว่างใครสักคนหนึ่งเพื่อที่คุณจะต้องดึงเวลาของเขาอะมาใส่คุณให้ได้ แต่ตัวเขาคือไม่ไม่ได้มีอะไรเลย แต่คุณแค่รู้สึกแบบนี้ว่าคุณต้องการเวลากับเขามากกว่านี้ แต่เขาให้คุณได้แค่นิดเดียวนะคะ ดังนั้นในเรื่องของเวลาคือสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สำคัญมากสำหรับเขา หรือเขากำลังโฟกัสอย่างอื่นที่ไม่ใช่เราอะ เขาจะไม่ได้เทใจให้กับเราหรอกค่ะ ดังนั้นตัวคุณเองต้องคิดนะว่า เฮ้ย ตัวฉันเองก็มีค่านะ ฉันเองก็คู่ควรกับรักที่ดี ฉันก็คู่ควรกับสิ่งที่ดี คู่ควรกับคนที่ดี ดังนั้นตัวเราอะจะเอาตัวเองมาทรมานแบบนี้กับคนที่เห็นแค่เศษเสี้ยวความรัก โยนเศษเสี้ยวความรักให้กับคุณ ทั้งๆที่คุณยกทั้งใจให้กับเขาอะ คุณจะโอเคหรือเปล่า แค่นั้นเองนะคะ สามข้อที่โค้ชเชมบอกคุณนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าคนที่ใช่สำหรับคุณ คนที่เป็นคู่คุณจริงๆ เขาจะไม่มีทางทำกับคุณแบบนี้ เขาจะรักจะแคร์และทนุถนอมคุณมากๆเนาะ ใครอยากจะเจอคู่ชีวิตที่ดี เจอคนที่ใช่เนาะ เร่งให้คู่ชีวิตมาได้เร็วมากขึ้นนะ หินหยกนี้นะคะ ถ้าคุณอธิษฐาน บ่อยๆซ้ำๆ สิ่งที่คุณสั่งจิตบวกกับ พลังของหินหยกเนี่ยนะคะ มันจะช่วยดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณ เชื่อมกับจักรวาล connect กับจักรวาล แล้วก็ส่งคนที่ใช่เข้ามาหาคุณได้ไวนะคะ ซึ่งหยกนี้ผ่านการปลุกเสกเมตตามหานิยมขั้นสูงนะคะ เราก็จะเน้นในเรื่องของกฎแรงดึงดูด affirmation ยิ่งคุณโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณมากเท่าไหร่ การโปรแกรมจิตใต้สำนึกคืออะไร ก็คือการใส่ข้อมูลดีๆ จนจิตใต้สำนึกของเรามันชินกับสิ่งดีๆ แล้ว มันจะเกิด energy เกิดพลังนะคะ เพราะมันมีแต่ข้อมูลดีๆเข้ามาในชีวิต ดังนั้นจึงไม่แปลกที่หลายคนบูชาหยกไปแล้วได้ชีวิตที่ดี เจอคู่ชีวิตที่ดี ดังนั้นถึงตาคุณแล้วค่ะ ใครสนใจบูชาหยก แอดชะเอมนะคะ ทักมาหรือโทรหรือว่ากดใต้ลิงก์เข้ามาสอบถามโค้ชเชมก่อนได้ค่ะ